ช่วงนี้เราจะย้อนไปดูเหตุการณ์ก่อนทางการกัมพูชา มีพระราชทานกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษนายวีระสมความคิดนะคะแกนนำกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติหลังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเปรซอมาเป็นเวลากว่า สาม ปีค่ะ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กัมพูชาได้ควบคุมตัว เจ็ด คนไทย คือนายวีระสมความคิด นายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์อดีตสสกทมพรรคประชาธิปัตย์ เรือตรีแซมดินเลิศบุตร นายตายแน่มุ่งมาจน นายกิจพลธร ชุดนเสวี นางนฤมลจิตวรัตนา และนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ ฐานเข้าเมืองผิดกฎหมาย ขณะลงพื้นที่ตรวจสอบว่าทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในเขตไทย บริเวณอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วหรือไม่ ทำให้รัฐบาลขณะนั้นเร่งเจรจาช่วยเหลือ แต่ก็ไม่เป็นผล ส่งผลให้ทั้งหมดถูกควบคุมตัวในเรือนจำเป็นเวลาเดือนกว่า ก่อนศาลกัมพูชานัดตัดสินคดีในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยนายวีระและนางสาวราตรีถูกตั้ง สาม ข้อหาคือ เข้าเมืองผิดกฎหมาย เข้าพื้นที่ทหารโดยไม่ได้รับอนุญาต และการจารกรรมข้อมูล ต่อมาศาลกัมพูชาพิพากษาให้จำคุกนายวีระเป็นเวลา แปด ปี ปรับ หนึ่งล้านแปดแสนเรียว และนางสาวราตรีจำคุก หก ปี ปรับ หนึ่งล้านสองแสนเรียว โดยไม่รอลงอาญา พร้อมยึดอุปกรณ์ที่ใช้ทำงานตกเป็นของรัฐ ขณะที่อีก ห้า คนไทยศาลพิพากษาความผิดฐานเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ให้จำคุกคนละ เก้า เดือน แต่ลดเหลือ แปด เดือน และให้รอลงอาญาไว้ก่อน และเมื่อการจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพสมเด็จพระนโรดมศรีหนุ อดีตกษัตริย์กัมพูชา รัฐบาลกัมพูชาได้ขอพระราชทานอภัยโทษและปล่อยตัว นางสาวราตรีเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขณะที่นายวีระได้รับการลดโทษเหลือจำคุก เจ็ด ปี หก เดือน ก่อนที่จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษและปล่อยตัวเมื่อวานนี้